เปิดเงินรางวัลเทพไชยา แม่นคิวไทย หลังตกรอบ สามสิบสอง คนศึกสนุกเกอร์ซาอุ สองพันยี่สิบห้า เอฟ วัน เทพไชยาอุ่นหนูนักแม่นคิวชาวไทย ต้องยุติเส้นทางในการแข่งขันสนุกเกอร์ซาอุดีอาระเบียมาสเตอร์ส สองพันยี่สิบห้า ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองล้านสามแสนสองพัน ปอนด์ ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท เมื่อคืนวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาโดยสอยคิวชาวไทยวัย สี่สิบ ปีเป็นฝ่ายแพ้ให้กับชอนเมอร์ฟี่นักสนุกเกอร์ชาวอังกฤษมือ สิบห้า โลกและอดีตแชมป์โลกปี สองพันห้า ไป หนึ่งถึงห้า เฟรมต้องตกรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย อย่างไรก็ตามนักสนุกเกอร์ชาวไทยมือ สี่สิบหก โลกจะได้รับเงินรางวัลปลอบใจหลังจากที่สามารถกรุยทางถึงรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายเป็นเงิน สองหมื่น ปอนด์ ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท นอกจากนี้ยังได้ลุ้นโบนัสอีก ห้าหมื่น ปอนด์ ประมาณ สองจุดสอง ล้านบาท จากการที่เจ้าตัวทำแม็กซิมัมเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มในการแข่งขันได้ในรอบที่ผ่านมาแต่มีเงื่อนไขว่าหากในทัวร์นาเมนต์นี้มีนักสนุกเกอร์รายอื่นสามารถทำแม็กซิมัมเบรกได้อีกก็จะต้องนำเงินรางวัลดังกล่าวไปแบ่งกันตามจำนวนนักกีฬาที่ทำได้สำหรับเทพไชยาอุ่นหนูกลายเป็นนักสนุกเกอร์คนที่ สิบห้า ในประวัติศาสตร์ที่ทำแม็กซิมัมเบรกในเกมอย่างเป็นทางการได้มากถึง ห้า ครั้งและถือเป็นการทำแม็กซิมัมเบรกที่ สองร้อยยี่สิบ ในประวัติศาสตร์วงการสอยคิวโลก